สวัสดีครับ ผมวิสุทธิ์ ชวงเลิศ กรรมการผู้จัดการบริษัท Interlux Lighting สำหรับโคมถนนนะฮะ Street Lighting ที่เราเห็นกันเป็น แอล อี ดี เนี่ยก็มีรูปทรงลักษณะหลากหลายนะครับ แล้วก็ตั้งแต่รุ่นแรก ๆ เลยนะครับ มีมีคลีบเป้าหมายคือเพื่อระบายความร้อน เพราะจุดสำคัญเลยในการที่โคมนั้นจะมีอายุการใช้งานดีหรือไม่ดี ความร้อนที่เกิดขึ้นของมันเนี่ยต้องเอาออกไปทิ้งข้างนอก มิฉะนั้นวัสดุอุปกรณ์ก็จะทำไมครับ จะมีอายุสั้น หรือบางทีก็จะเสียเร็วนะครับ ผมก็มีตั้งแต่รุ่นที่เป็นรุ่น High End นะครับ มีระบบสื่อสารนะแต่อันนี้เนี่ยพบว่าปัจจุบันนี้มันก็อาจจะยังไม่ถึงเวลานะครับ ก็มีบางโครงการที่ใช้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะยังคิดถึงเรื่องของราคาเป็นตัวหลักนะครับ ก็มีรุ่นทันสมัยมาอีกครับ แต่ผมพบว่าตัวนี้ระบายความร้อนไม่ดี จะเห็นว่าด้านหลังของมันไม่มีคลีบ เห็นไหมครับ ดูรูปทรงก็อาจจะดูทันสมัยนะครับ แต่พอจากการวิเคราะห์จากการวัดด้วยตัว thermocouple นะครับ พบว่าอุณหภูมิที่จุดบักลีเนี่ยสูงครับ สูงกว่า แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ก็เพราะว่ามันไม่มีตัวครีบระบายความร้อนนะครับ โอเค ในบรรยากาศที่หรือในสภาพการที่มีลมพัดก็อาจจะโอเค แต่บางครั้งประเทศไทยร้อนชื้น แล้วอากาศอยู่นิ่ง มันอาจจะระบายความร้อนไม่ดี ตัวนี้ผมจะไม่นำเสนอนะครับ ผมเลือกมา สอง รุ่นครับ รุ่นแรกเป็น Village Street Light รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีชื่อมากนะครับ ในการที่จะใช้ในในงานหมู่บ้านนะครับ ในเส้นทางทั้งทางหลักและทางรองนะครับ มีครีบระบายความร้อนที่สูงที่ยาวนะครับ ระบายความร้อนได้ดี จุดที่ร้อนที่สุดเนี่ยร้อนไม่เกิน แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ มีการกระจายแสงและรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีกระจกนะครับ แบ่งวงจรเป็น สอง วงจรอิสระ ไม่ใช่เป็นลักษณะที่เป็นโมดูลโมดูล แล้วก็ยังใช้ driver ตัวเดียวในการขับ อันนี้ผมแบ่งเป็นวงจรอิสระอยู่ในแผงเดียวกัน และใช้ driver สองตัวขับอิสระเลยนะครับ ตัวหนึ่งตัวใดเสีย จะไม่มีผลกระทบ ไม่มีการดึงไฟแบ่งไฟจากอีกตัวหนึ่งนะครับ โคมไฟจะยังติดอยู่นะครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ตัวนี้ครับ Interlux Street Light ตัวนี้เป็นตัวที่ slim นะครับ จะลด cost ไปได้เยอะเลยนะครับ น้ำหนักเนี่ยจะต่างกันกับอีกตัวนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อมันเป็น slim ระบบการระบายความร้อนของมันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ วิธีที่ผมเลือกก็คือ ผมจะเลือกตัวที่มีขนาดใหญ่นะครับ เช่น ตัวถังเนี่ยเป็นตัวถังขนาด สองร้อย วัตต์ ผมเอามาขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หรืออย่างมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เท่านั้นเองครับ เมื่อมันเป็นตัวถังใหญ่มวลอลูมิเนียมและครีบที่มันมีอยู่ จึงเพียงพอต่อการระบายความร้อนนะครับ และมันเป็นการเป็นตัวถังรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมานะครับ โคมสลิมในท้องตลาดนะครับ ที่ต้องการทำให้ราคาต่ำลงถูกลงนั้นนะ เขาจะลดคุณภาพลงไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น driver เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เขาเอามาวางวางเรียงแล้วติดกาวเลยนะครับ แล้วก็ driver เนี่ยถูกต่อเข้าไปอย่างไม่อิสระ เป็นการต่อ parallel เข้าไปในวงจร ถ้า driver ตัวหนึ่งตัวใดเสีย มันจะดึง ดึงกระแสกันและกันนะครับ แล้วก็ความดันของ driver เนี่ยแต่ละตัวมันก็ไม่ได้เท่ากันเป๊ะ จะมีผลต่ออายุการใช้งาน แต่การทำอย่างนี้ไม่มี connector ที่จะต่อก่อนเข้าวงจร ซ่อมไม่ได้ครับ เสียคือโคมนี้ก็คือทิ้งเลยนะครับ ของผมเนี่ยมีการแยกมี plate นะครับเนี่ย ทั้งตัวนี้และตัวนี้มี plate รอง driver plate นี้ติดกับตัวโคม ยามที่ driver เสียนะครับ ก็สามารถใช้ไขควงถอดออกมาได้นะครับ ซ่อมเปลี่ยนเสร็จเปลี่ยนใส่กลับกลับไปเหมือนเดิมง่ายๆ ด้วยการใช้ไขควงตัวเดียว ระหว่าง driver กับ พี ซี บี ก็ยังมีตัว connector หรือลูกเต๋านะครับในการที่จะแยกวงจรครับ ทั้งรุ่น วี เอส แอล Series และก็ ไอ เอส แอล Series นะครับ ล้วนแต่เป็นรุ่นที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ แอล อี อาร์ สูง และใช้งานได้ทนทาน ใช้ตัวถังที่ใหญ่นะครับ มาขับไฟที่น้อยกว่าเรียกว่า underdrive นะครับ ยามที่เสียสามารถซ่อมได้ง่าย และมีขนาดหลากหลายตั้งแต่ ยี่สิบ วัตต์ใช้คอนเซปต์เดียวกันในการออกแบบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ก็สามารถใช้ได้เชื่อเหลือเกินครับว่า <coughs> ทั้งสองซีรีส์นี้นะครับ จะเป็นที่ พอใจของของท่านนะครับ จะใช้งานในชุมชนหรือในท้องถิ่น และในสถานที่โครงการของท่านได้อย่างคุ้มค่าใช้ได้นานนะครับ ลดระยะเวลา ในการซ่อมบำรุงนะครับ เป็นที่พอใจของผู้ใช้งานผู้สัญจร อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ ที่ได้รับชมคลิปนี้จนจบ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสรับใช้ท่านด้วยสินค้าโคมไฟถนนคุณภาพ ฝีมือคนไทยมีมาตรฐาน ท้ายนี้ขอให้ท่าน ได้มีสุขภาพแข็งแรงการงานราบรื่น สวัสดีครับ